ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆราคาเบาๆครับ อยู่ในเกณฑ์หลักสิบหลักร้อยครับ มาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ พุธที่ 12 ครับของเดือนสิงหาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้ไปรษณีย์เปิดทำการนะครับ สามารถจัดส่งได้อยู่นะครับ ค่าจัดส่งก็เหมา 50 บาทครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางเซอร์วิสให้นะครับ ค่าจัดส่งเหมา 70 บาทครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งไปรษณีย์ EMX นะครับ ส่งไปรษณีย์ไทยแล้วครับ ก็วันนี้มีไม้มาไม่เยอะครับ มีราคาเบาๆครับ หลักสิบหลักร้อยครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำไม้กันเลยครับ แนะนำจากราคาเบาๆก่อนครับ ราคา 40 บาทก่อนครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับนี่กระถางสวยๆนะครับ ทองสยามนะครับนี่หน้าไม้สวยๆล้นกระถาง4แล้วนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับทองสยามนะครับนี่ สีทองนะครับสวยนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับ40 บาทครับไม้ไซส์กระถาง4ล้นๆเลยครับกระถางที่1ครับ40 บาทครับทองสยามนะครับ ทองสยามกระถางที่2นะครับนี่ ราคากระถางละ40 บาทครับนี่ไปอัพกระถางได้นะครับไม้ใหญ่เลยนะครับนี่40 บาท2กระถางครับกระถางที่2ครับ ราคากระถางละ40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับนี่ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับนี่ล้นๆกระถาง4แล้วครับนี่ ราคาไม่แพงครับ40 บาทครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทครับ เจ้าสาวนะครับเนี่ยเจ้าสาวป้ายนะครับนี่สวยนะครับป้ายกำลังสวยเลยครับนี่ราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นไม้สีเหลืองนะครับนี่ <coughs> เป็นไม้แผงนะครับนี่ไส้แดงนะครับนี่ราคาเบาๆเหมือนกันครับนี่ราคา40 บาทครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทครับ ราคาไม่แพงครับ40 บาทครับไม้ไส้กระถางสีล้นๆนะครับ อันนี้เป็นเทพสุธานะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับสวยนะครับนี่อันนี้ก็40 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับไม้สีเหลืองครับ40 บาทกระถางที่1ครับ อันนี้40 บาทกระถางที่2ครับเทพสุธานะครับมี2กระถางนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ40 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนพเก้านะครับนี่สีมินมาเลยครับนี่สวยๆครับนี่ ราคาไม่แพงครับเป็นไม้เก่าๆเรานะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทครับนี่ นพเก้านะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ ราคาไม่แพงครับ อันนี้เป็นใบหอกใบไผ่เขานะครับนี่เป็นทานธินกรนะครับนี่ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่ก็ราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ40 บาทกระถางที่1ครับ 40 บาทกระถางที่2นะครับนี่เป็นไม้มีชื่อนะครับทานทินกรนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นปีกมัจจุราชนะครับนี่เป็นไม้ใบหอกครับนี่มีสะโพกนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับ40 บาทครับไม้ไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ครับปีกมัจจุราชนะครับเป็นไม้ใบหอกครับนี่ไปนะครับสวยนะครับ40 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่เป็นไม้ใหญ่เลยนะครับนี่สวยนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆไม้เก่าๆแล้วครับ40 บาทครับ มีทั้งหมด2กระถางนะครับนี่กระถางที่2นะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับนี่เป็นโชคล่ำซำนะครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึงครับมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นหน้าเมืองนนท์นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่ ไซส์กระถาง4นะครับป้ายนะครับสวยนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับกระถางที่1ครับ อันนี้40 บาทกระถางที่2นะครับนี่ล้นๆกระถาง4นะครับนี่40 บาทกระถางที่2นะครับ40 บาทกระถางที่3นะครับมีทั้งหมด3กระถางนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับนี่ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทนะครับนี่ป้ายกับทุกใบนะครับ40 บาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับนี่กับราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับก็มีจำนวนอยู่นะครับนี่ราคาเบาๆครับ40 บาทครับนี่ป้ายขาวนะครับสวยนะครับ อันนี้เป็นเท้าฮิรันพนศูนย์นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่เป็นไม้แยกหนอนะครับนี่40 บาทเหมือนกันครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้เก่าๆเราเหมือนกันครับอันนี้เป็นวิจิตรจินดานะครับนี่ไม้น้ำตาลสีน้ำตาลครับนี่สวยนะครับราคาเบาๆครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทกระถางที่1ไปแล้วครับ40 บาทกระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็ไม้เก่าๆเราเหมือนกันครับนี่เป็นหนุมานครับหนุมานสืบมะคานะครับนี่ป้ายมาแล้วครับสวยนะครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นตับวิรชนนะครับเป็นนายทองเหม็นนะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆเหมือนกันครับนี่ กระถาง4นะครับเป็นไม้ชิ้นผ่าครับ40 บาทครับกระถางที่1ครับ นายทองเหม็นครับสีมาแล้วสวยนะครับ40 บาทกระถางที่2นะครับ ราคาเบาๆนะครับ อาจจะมีเสียงนกหน่อยครับ อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะครับนี่ก็มีไม้มีจำนวนอยู่ครับนี่ก็40 บาทครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทครับ มาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นด่างเกยชัยนะครับนี่ไม้กระสีสวยนะครับนี่ เอาไปไล่แดดนี่เพราะว่าสีสวยมากครับนี่ราคากระถางละ40 บาทไม้ใหญ่ล้นกระถาง4แล้วครับนี่ เป็นชมพูพานนะครับนี่ชมพูพานครับชมพูพานคลองเมืองนะครับราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นพรพุทธะนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคากระถางละ 40 บาทครับกระถางที่1ครับ มีจำนวนอยู่นะครับนี่40 บาทกระถางที่2ครับ ราคา 40 บาทก็มีประมาณแค่นี้นะครับนี่ราคา 40 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาชมที่นี้ต่อครับ อันนี้ก็ราคา ขึ้นมานิดนึงครับไม้มีชื่อครับ ก็ราคาไม่แพงครับนี่ราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ อันนี้ขอ 50 บาทเองครับนี่ไซส์กระถาง4นะครับปีศาจแดงนะครับนี่ กระถางที่1ครับมีกระถางเดียวนะครับนี่คลิปนี้ครับ อันนี้เป็น กาคาบพริกนะครับนี่กระไซส์กระถาง4ล้นๆเหมือนกันครับนี่ราคากระถางละ 50 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ50 บาทครับ อันนี้เป็นตับวันเสาร์นะครับไม้ใบหนานะครับใบกลมๆนะครับนี่ตับวันเสาร์ครับสีเข้มๆครับ50 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็น เขาเรียกผีตาโขนนะครับเป็นบอนกาบนะครับนี่ป้ายนะครับสวยครับราคากระถางละ50 บาทครับ หน้าไม้สวยๆครับราคาเบาๆครับผีตาโขนบอนกาบนะครับอ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นตับราศีนะครับนี่ราศีสิงห์นะครับนี่ราคากระถางละ50 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆครับเป็นบอนกาบนะครับนี่มี2ต้นนะครับราคากระถางละ50 บาทครับ อันนี้เป็นเพชรเมืองนนท์ครับนี่ล้นกระถาง4แล้วครับไม้แลเก่าเรานะครับสวยนะครับเพชรเมืองนนท์ครับอันนี้ก็50 บาทครับไม้ล้นกระถาง4นะครับ50 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่ล้นกระถาง4เหมือนกันครับนี่ก็50 บาทครับ มี2กระถางนะครับ50 บาทกระถางที่1ครับ50 บาทกระถางที่2ครับศิลาหุ้มทองนะครับนี่ราคาไม่แพงครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นเรนูนครนะครับนี่ไม้ก็หายากอยู่เหมือนกันครับนี่50 บาทครับกระถางที่1ครับเรนูนครครับ กระถางที่2นะครับนี่ราคากระถางละ50 บาทครับกระถางที่3ราคากระถางละ50 บาทครับเรนูนครป้ายสวยนะครับนี่ ไม้ผมป้ายสวยนะครับราคากระถางละ50 บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นพุทธคุณนะครับนี่ไม้ก็ยังตามหากันอยู่นะครับนี่50 บาทเองครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับนี่ล้นกระถาง4แล้วครับนี่สวยครับนี่ราคาเบาๆครับ50 บาทครับชุดนี้ราคาเบาๆครับ50 บาทครับนี่ราคาเบามากครับนี่ไม้พอเลี้ยงได้นะครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวมาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไม้ไซส์กระถางใหญ่หน่อยครับนี่ราคาก็ ขยับขึ้นนิดนึงครับแต่ก็ราคาไม่แพงมากครับนี่มีหลักสิบหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเกสรภูมิลินครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่ ครับอันนี้ขอราคา70 บาทครับนี่เกสรภูมิลินนะครับนี่ไม้ไซส์กระถาง5ไปเลี้ยงต่อได้เลยครับ70 บาทครับนี่อันนี้เป็น ศิลาจักรพรรดินะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับศิลาจักรพรรดินะครับ ขอราคากระถางละ70 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ70 บาทครับ อันนี้เป็น ลูกไม้นะครับแหมเป็นลูกไม้ด่างนะครับนี่สวยครับใบกลมๆนะครับนี่ อันนี้ขอราคา80 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ80 บาทครับลูกไม้นะครับ นี่เป็นชมพูทวีปนะครับนี่ไม้เก่าๆแล้วนะครับนี่สีชมพูชมพูครับ ขอราคา 60 บาทครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับ60 บาทครับ ไซส์กระถาง5นะครับ60 บาทครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่อันนี้ก็ขอราคา60 บาทครับไม้ไซส์กระถาง5นะครับนี่ราคาไม่แพงครับราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นซันชายนะครับซันชายเดย์นะครับนี่ไม้ล้นกระถาง5แล้วครับนี่ อันนี้ขอราคาเป็นราคา120 บาทครับนี่กระถาง5นะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่ครับซันชายเดย์ครับ120 บาทครับกระถางที่1ครับ ซันชายเดย์กระถางที่2นะครับราคากระถางละ120 บาทครับนี่มี2กระถางนะครับ ซันชายนะครับนี่ อันนี้เป็นกล้องธรณีนะครับนี่ก็ขอราคา120 บาทครับนี่ ไม้ไซส์กระถาง5นะครับนี่ไม้ใหญ่แล้วครับนี่ราคากระถางละ120 บาทครับชุดนี้ครับราคาไม่แพงครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นอาร์เทมิสนะครับนี่ไม้ไซส์กระถาง5นะครับนี่อัพกระถางไว้ไปเลี้ยงต่อได้เลยครับนี่ใครชอบไม้สไตล์นี้ครับนี่ ไปไม่เยอะนะครับนี่ขอราคา60 บาทครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่อันนี้ก็60 บาทครับนี่ศิลาหุ้มทองนะครับนี่ ออปติมัสนะครับ60 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้ใบเข้มๆนะครับนี่ สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับรูปใบโพนะครับอันนี้ก็60 บาทครับไม้ไซส์กระถางสีล้นๆแล้วครับ60 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพันดาวนะครับนี่ อันนี้น่าจะมีหัวนะครับแต่ไม่ได้อัพกระถางนะครับนี่ อัพกระถางครับถ้ายังไม่มีคนรับก็ต้องอัพกระถางนะครับอันนี้ขอราคา70 บาทครับพันดาวนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับราคาไม่แพงครับ70 บาทครับ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับนี่เป็นไม้ที่สวยนะครับนี่ มณีจันทร์นะครับขอราคา70 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ70 บาทครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น พระนครนะครับนี่ไม้น่าจะมีหัวมันแล้วครับนี่มีใบเดียวนะครับนี่พระนครนะครับนี่ขอราคา70 บาทครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับ70 บาทครับ อันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับนี่ป้ายสวยนะครับนี่ ก็ราคาไม่แพงครับนี่ขอราคา70 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ70 บาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เหมือนซับพุนผลนะครับแต่ไม่ใช่ไม้ไซส์กระถาง5ไอ้กระถาง6ครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่ ไซส์กระถาง6ครับเป็นเทวี อะไรนะเขาเรียกอะไร เทลาปตีนะครับนี่เทลาปตีนะครับ <laughs> นึกชื่อไม่ค่อยออกนะครับนี่ไม้ชื่อเยอะครับนี่เทลาปตีนะครับนี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่ครับไซส์กระถาง6ครับเป็นไม้ใหญ่ๆเลยครับนี่ อันนี้ขอราคา90 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ90 บาทครับ เอามาต่อตรงนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ใบหอกนะครับนี่เป็นปีกมัจจุราชครับนี่หน่อเต็มครับนี่หน่อสองต้นนะครับนี่ ปีกมัจจุราชนะครับนี่ เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ กระถางห้าล้นๆเนี่ยครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับนี่ขอราคา 90 บาทครับนี่คุ้มค่านะครับไม้ 3 ต้นนะครับปีกมัจจุราชครับขอราคา 90 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้ครับ สนใจนะครับทักทายเข้ามาได้เบอร์ก็ 084 ครับ 978 6818ครับเบอร์นี้สามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ